สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับกับผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกคือเก่าครับ หลังจากที่ห่างหาย การทักทายกันไปดนพอสมควร ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมามีหน้ามีสารภารกิจ ในการออกพื้นที่เยอะมากเลย นะครับบ่มีเวลาสิมานั่งเสวนาหรือว่านั่งคุยให้ฟัง <laughs> บัดนี้ก็พอมีเวลาได้คุยแน่ นะครับ ตื่นขึ้นมาเช้านี้ก็เลย นั่งทบทวน นะ ในบทบาทในภารกิจตลอดทั้ง เรียกว่าผู้ที่ เป็นแฟนคลับ ที่ได้ติดตาม นะ หรือว่าสนใจในการที่จะเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการสูตรขวัญการสู่ขวัญหรือว่าพิธีกรรมทาง ด้านบวงสรวงนะ ก็มีผู้ที่สนใจฝากตัวเป็นศิษย์หรือว่าคอยติดตามอยู่ จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ที่รู้นี่ก็มีหลายท่านนะหลังจากที่ซุ่มตัวอยู่ ติดตามผมอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งนะสามเดือนสี่เดือน นะครับหลังจากที่ได้ยินได้ฟังได้ติดตาม นะก็เกิดความเชื่อมั่นในการที่จะมาเรียนรู้นะ มา สู่ขวัญมาเป็นเจ้าพิธีบ้างอะไรบ้าง นะก็โทรเข้ามานะฝากตัวเป็นศิษย์ โทรเข้ามาบอกกล่าวเราแจ้งให้ฟัง หลายคนหลายท่านก็ยังไม่ได้ตัดสินใจยังไม่กล้าที่จะโทรมาหรือซ้ำไปก็มี เจ๊ก็ว่าย่านอย่างบุญนี่เนาะ <laughs> เออว่าต้องย่านดอกโตเป็นๆนั่งอยู่นี่ละนะ บางคนก็ไม่ทราบว่าผมเป็นคนที่ไหนนะจังหวัดอะไร ก็บอกให้ทราบนะครับผมนั้นอยู่ที่ บ้านเมืองแกนะหมู่ที่สิบห้าตำบลเมืองแกอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะ ไม่ไกลไม่ไกลหรอกอยู่ที่อีสานใต้ นะ อยู่บ้านเมืองแก นะบอกง่ายๆหรือถ้า อยากจะมา พบหน้าพบตาหรือจะมาอาจจะถาม ว่าบ้านอยู่ไหนเนี่ยเวลาขับรถมา ถามพี่น้องแถว บ้านต่างๆอยู่ตามริมถนนนะ บอกว่าจะมา สถานีอนามัย เมืองแกว่าอย่างนั้นนะ ก็ถามหาเลยนะเพราะว่าบ้านของผมเองนี่ก็อยู่ติดกับสถานีอนามัยบ้านเมืองแกนะ อยู่ติดอนามัยบอกง่ายๆนะถ้ามาอนามัย หรือว่ามาบ้านผมมันก็ต้องเจอกันเจอทั้งอนามัยเจอบ้านผมอยู่แล้วผมรั้วติดกันก็ว่าได้นะ นั่นแหละครับนี่คือบ้านเกิด นะหรือว่า บ้านที่อยู่อาศัยในปัจจุบันนะ มาเจอมาพบกันได้ สำหรับบุคคลที่คิดว่า มีความสนใจนะครับอยากจะเรียนเป็นพราหมณ์สูตรขวัญหรือเจ้าพิธีบวงสรวง นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อผมได้นะ ติดต่อทางไหนก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นี่แหละศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง เบอร์นี้นี่เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะ ใครที่อยากจะ คุยทางไลน์หรือเป็นเพื่อนกันทางไลน์ก็ บันทึก เบอร์นี้เข้าไปเลยนะก็ใส่ชื่อเอกราชเข้าไป เดี๋ยวไลน์ก็เด้งขึ้นมาเป็นเพื่อนกันนะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีไลน์เด้งขึ้นมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยผ่านไลน์ได้ นะครับไม่มีปัญหาตัวจริงเสียงจริงอยู่แล้ว <laughs> บางคนขนาดว่า โทรมา คุยกับเบอร์นี้ตรงๆแล้วยังบ่เสียอยู่ก็มี อืม ย่านเป็นผู้อื่นย่านเป็นผู้อื่นมาหลอกมาลวงคนว่าโอ้ยจะเป็น อย่างนั้นมันพวกแก๊งหลอกลวงครับเพจหลอกลวงแก๊งหลอกลวงนี่ก็เยอะแยะจริงๆก็น่าน่าเห็นใจ นะครับไม่รู้ว่าใครจะโดนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ แต่พวกที่มาหลอกลวงเอาเงินทองของเราไปโดย เรียกว่าหน้าด้านๆเนี่ยนะไม่อายไม่ไม่กลัวไม่กลัวบาปนี่เยอะแยะจริงๆนะ ครับก็เลยมาพูดคุยว่าถ้าหากว่าอยากจะ ทราบนะว่าเป็นตัวจริงไหมก็โทรมาโทรทางไลน์วิดีโอคอล ก็ได้จะได้เห็นหน้าเห็นตาว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงหน้าตาอย่างนี้แหละ <laughs> หล่อๆอย่างนี้แหละ <laughs> ก็ตัวจริงเสียงจริงนั่นแหละครับนะ อยู่บ้านอยู่เฮือนก็อยู่บ้านเมืองเก นะครับตำบลเมืองแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เกิดความเชื่อมั่นได้นะครับสำหรับการที่จะเรียนรู้เป็นพราหมณ์สู่ขวัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้นะครับกับผมได้ เรียกว่าได้ค้นพบ ทำนองสู่ขวัญ นะ ก็เลยตั้งชื่อว่าทำนองนี้เป็นทำนองสู่ขวัญออนไลน์ก็แล้วกัน นะครับ เมื่อทำนองนี้นะครับได้ ออกใน YouTube หรือว่าในโซเชียลในเฟซใน ไลน์ ในกลุ่มต่างๆก็ปรากฏว่ามีผู้ที่สนใจ นะ เรียกว่ายอมรับในทำนองนี้ว่าเป็นทำนองที่ ที่น่าฟังและก็น่าติดตาม นะ ผู้ที่ฝึกก็ไม่น่าจะฝึกยากฝึกตามได้ นะ นี่แหละก็เลยเป็นที่มาที่ไปของของผู้ที่มีความสนใจอยากจะเรียนรู้นะติดตาม นะ เพราะฉะนั้นก็เลยมาพูดคุยเพื่อ ทำความเข้าใจว่าวิธีการในการที่จะติดต่อ เรียนรู้การสู่ขวัญออนไลน์กับผมนี้ทำอย่างไร เบื้องต้นก็คือเมื่อเจอในเฟซนะ หรือใน YouTube ก็แล้วแต่โทรเข้ามาครับโทรเข้ามาแล้วก็บันทึก ชื่อผมไว้นะ เรียกว่าบันทึกเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วไลน์เด้งขึ้นมาก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ นะครับหลังจากนั้นเมื่อเมื่อพบผมตัวเป็นๆหรือว่าพบในทางโทรศัพท์หรือว่าในทางไลน์แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าการที่จะเรียนรู้มันก็จำเป็นต้องมีอุปกรณ์มีเครื่องมือ นะ มีคู่มือนั่นก็คือคู่มือของการ สู่ขวัญ นะและก็คู่มือการบวงสรวงต่างๆถ้าหากว่าอยากจะเรียนบวงสรวงนะ นะ ถ้าเริ่มต้นจากการเรียนรู้สู่ขวัญนี่ก็มันมีอยู่สี่เล่มนะ มันจะมีอยู่สี่เล่มหรือว่าสี่แฟ้มนั่นแหละนะ โชว์ให้ดูก็ได้นะ แฟ้มแต่ละแฟ้มเนี่ยก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับแต่ละแฟ้มแต่ละแฟ้มเนี่ยนะครับก็จะเป็นแฟ้ม double A นะ มันก็โฆษณาให้เขาเลยนะ <laughs> มันจะมีอยู่หกสิบหน้าหน้าหลังนี่นะ นะครับด้านหน้าด้านหลังด้วยกระดาษ เอ สี่ เราเนี่ยพิมพ์ออกมาแล้ว หน้าหลังก็จะมีอยู่หกสิบหน้าใส่เอาไว้ในแฟ้มนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือนี่คือรูปเล่มของ คู่มือ ไม่ว่าจะเป็นสู่ขวัญหรือบายศรีก็แล้วแต่ นะ เนื่องจากว่าบทสู่ขวัญของผมนี่มันมีอยู่หลายบท นะครับ แต่งขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ในกลุ่มเป้าหมายต่างๆนะครับในพื้นที่เยอะแยะมากมายหลายกลุ่ม นะอย่างเช่นในกลุ่มโรงเรียนเนี่ย ในโรงเรียนเนี่ยมีตั้งแต่ภารโรงเกษียณ ครูเกษียณครูย้ายนะ เป็นอย่างนั้นนักเรียนป หก จบการศึกษาก็มีบทสู่ขวัญสำหรับเขา หรือว่าจะเป็นมสามมหกก็มีบทสู่ขวัญให้กับเขาอีกอย่างนี้เป็นต้น นะครับ นะ จะเป็นหมออนามัยหมออนามัยเกษียณก็มี พยาบาลเกษียณก็มี นะ พยาบาลบรรจุใหม่ก็มี นะ มันก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยว่ามันมีมันมีอยู่ หลากหลายบทสูตรขวัญมากก็เลย มีอยู่สี่แฟ้มหรือว่าสี่เล่มด้วยกัน นะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครอยากจะได้หมดนี่ก็คือ บูชาไปเลยสี่เล่มจบเลยสี่แฟ้มจบเลย นะ แต่ความจริงมันก็ไม่จบหรอกมันก็จะมีอีกอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีโจทย์ใหม่ๆเรื่อยๆนะมีโจทย์ใหม่เรื่อยๆมาให้ ให้ต้องแต่งต้อง รวบรวมต่อไปอีกเพื่อให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายหรือบุคคลเป้าหมายต่อไป นะเพราะฉะนั้นก็คอยติดตามกันแล้วกัน นะครับก็จะแนะนำให้บูชาไปเมื่อบูชาไปแล้วในคู่มือ ของการเรียนรู้นั้นจะบอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าได้คู่มือไปแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรบ้าง นะครับนับตั้งแต่ ได้ตำราหรือว่าคู่มือไปแล้วเนี่ยยกครูยังไงแต่งขันห้าขันแปด เงินยี่สิบสองบาทนะผ้าขาวหนึ่งผืน จะยกครูในวันไหนเป็นวันดี นะในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนั้นผมจะแจ้งให้ทราบนะเป็น ครั้งครั้งหรือเป็นแต่ละเดือนแต่ละเดือนไป นะครับทั้งนี้ก็ต้องการให้บุคคลที่ เข้ามาใหม่ๆนะครับบูชาไปใหม่ๆ นะครับ หรือว่าบูชาไปหลังเขาเนี่ย ในแต่ละเดือนนี่ก็คือจัดให้มีการ ยกครูหนึ่งครั้งนะเดือนละครั้ง นะครับใครคนไหนที่ยกครูไปแล้วนะก็แล้วไป แต่คนใหม่ จะมีเข้ามาใหม่เรื่อยๆไง นะก็เลยก็เลยว่าเมื่อเข้ามาใหม่เรื่อยนี่ก็คือว่า ก็จะมีวันยกครูให้เดือนละหนึ่งครั้ง แต่ถ้าหากว่า ได้ไปแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นกังวลนะครับว่า ถ้ายังไม่ยกครูยังไม่กล้าที่จะอ่านไม่กล้าที่จะเปิดดูไม่กล้าที่จะท่อง ไม่ไม่มีปัญหานะครับเปิดดูได้อ่านดูได้ นะทำความเข้าใจไปก่อนได้แต่ว่าวันยกครูเนี่ยก็คือว่าให้รอ ให้รอพร้อมกัน นะครับอย่างเช่นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนนี้ วันที่ยกครูก็คือวันที่ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม นะครับช่วงนั้นก็คือว่าหลังจากที่เราทานข้าวทานปลา เสร็จเรียบร้อยอาบน้ำอาบท่านี่นะ นะครับแต่งตัวให้สะอาดสะอ้านแล้วก็ไปนั่ง ในห้องพระของเรา นะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระเป็นปกติ นะเคยสวดบทไหนบทไหนบ้างก็สวดเป็นปกติสวดไป นะครับ เมื่อ สวดมนต์ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะก็เข้าสู่ คำกล่าวในการยกอยอครูนะ เพราะฉะนั้นในในเล่มนะที่ที่บูชาไปเนี่ย จะมีบอก ขั้นตอนอยู่แล้วมีคำกล่าวอย่างไรอะไรก็ก็กล่าวตามนั้นใช้เวลาไม่นาน นะใช้เวลาไม่นานหรอกนะครับไม่เกินยี่สิบนาทีก็ถือว่าจบแล้วทั้งหมด นะแต่ถ้าหากว่าขั้นตอนของการ ของการ ยกครูจริงๆนี่ไม่เกินไม่เกินสามนาทีหรือห้านาทีด้วยซ้ำไปไม่นานไม่ไม่มีไม่กี่อันนะมีไม่กี่ข้อความ แต่ที่สำคัญอยู่ที่ว่าเราจะสวดมนต์ไหว้พระใช้เวลานานเท่าไหร่ตรงนั้นต่างหาก นะครับ เมื่อ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็มา ยกอ้อยกครูแล้วก็นั่งสมาธิต่ออีกสักนิดนึงนะครับหลังจากที่นั่งสมาธิจิตเป็น สมาธิมีพลังแล้วแล้วก็มา เรียกว่า แผ่เมตตานะแผ่เมตตาให้ ทุกสรรพสิ่งนั่นแหละตั้งแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายแหล่นั่นแหละนะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นเสร็จพิธีนั่นก็คือเป็นการยกครูที่บ้านของตนเอง นะครับโดยใช้วิธี ในรูปแบบของสู่ขวัญออนไลน์นะครับมากระจาย ไปยังผู้ที่สนใจเรียนรู้ และก็เรียนรู้แบบง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นเมื่อได้ บูชาไปแล้วนั้นยกครูแล้วนะครับ เราก็มาเรียนรู้กันต่อในกลุ่มไลน์ นะ ผมมีกลุ่มไลน์ตั้งขึ้นมาก็คือกลุ่มไลน์สู่ขวัญออนไลน์ แล้วก็กลุ่มบวงสรวงออนไลน์นะคนไหนที่ เรียนรู้บวงสรวงก็จะเชิญเข้าไป รวมตัวกันหรือว่ารวมกลุ่มกันอยู่ในช่อง ในช่องในกลุ่มไลน์บวงสรวงออนไลน์ นะถ้าเป็นกลุ่มที่สู่ขวัญนี่ก็อยู่ที่กลุ่มไลน์สู่ขวัญออนไลน์ นะครับซึ่งตอนนี้ก็มี มีเยอะแยะนะมีหลายคนแล้วที่เข้ามา สู่ขวัญออนไลน์นี่ก็สามร้อยกว่าคน นะครับบวงสรวงออนไลน์นี่ก็ยี่ สองร้อยกว่าคนละนะครับรวมแล้วทั้งทั้งสองกลุ่มนี่ก็ห้าร้อยกว่า แต่ผู้ที่ฝากตัวเป็นศิษย์นี่ก็ เกือบแปดร้อยละนะเกือบแปดร้อย นะ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ บางคนไม่มีไลน์นะก็อาศัยแต่ดูใน YouTube อย่างเดียวก็มี นะครับก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป นะครับบางท่านนี่ก็ ยังไม่เก่งในเรื่องของการใช้สื่อการใช้โทรศัพท์อะไรต่างๆก็น่าเห็นใจนะขอบคุณเฒ่าคนแก่ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าให้ลูกให้หลาน ทำให้หรือสอนนะเวลาจะเข้าไลน์จะทำยังไงเวลาจะรับ เป็นเพื่อน จะเข้ากลุ่มจะกดตรงไหนเวลาจะบันทึกเสียงคลิปเวลาส่งการบ้านสู่ขวัญเนี่ยหรือตั้งนะโมเนี่ย จะ กดตรงไหนอันนี้ต้องอาศัยลูกหลานเด็กรุ่นใหม่สอน นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เราไม่รู้วิธีการใช้ ในฟังก์ชันหรือว่าในกลุ่มต่างๆเอาละมาพอกันยังซี่กะต้องตั้งนะโมให้ฟังนะ เพราะว่านะโมสู่ขวัญออนไลน์นี้ก็ถือว่าเป็นสไตล์หรือว่าเป็นรูปแบบ นะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของช่องสู่ขวัญออนไลน์หรือว่า ของ กระผมเอกราชบุญอาจนี่แหละนะครับก็มาฟังดูนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สี สีสิทธิปปอนบวรแวนวิเศษอติเลกเตโชใจยมังคลามหาจิลิมังคะเลศ สัตตเพศอาคมกุลบุหมปุ่นแป่งแล้วให้ลูกแก้วออกกินเมืองฤทธิเฮืองทะลงแทนมือนี่มันมหาคุณ คุณแทนดาแต่งแล้วให้ลูกแก้วกิ่งลงมาเป็นราชาสืบสร้างเมืองเมียงกวางนาของวันปองเป็นโชค ไตรโลกย่อมลือสาทรุงอานุภาพยิ่งเป็นเจ้าจอมมิงเมืองแม่นทะลงแทนถนาดลำมือนี้คำคุณคงพญาจากทะลงทศราช พรหมนาถเล่าแถมพรพระอิศวรอนแถมโศกพระนารายโยกสิทธิชัยเท่าสงาสนัย ประสาทฝุ่นหาแก้วใจพองแผ้วบริสุทธิ์อุตตมโชคอุตตมโย กอุตตมาดิถี อุตตมานิธิ อุตตมาสีพิลาศอินทผาดพร้อมไตรยัง ทั้งนาวังขานคัวพร้อมกันโยสนลอน อาทิตย์จรจันทเลือกอังคารถึกมหาชัยพูดพหัสไปเป็นโศกสุขเศร้าโยก เดชมงคลอันเป็นผลไหลประโยคอุตตมโชคแท้ดีลี ไม่สักขีลิงลำโลกหายทุกโศกนานาอภัยราชาขึ้นจะลงแทนหายโพยแมนวันดีมือนี้กันหาชาลีเมื่อหอดปูสถิตอยู่เย็นใจเท้าสี สนชัยผู้วนาถนิมนต์ราชบุตราให้เป็นราชาดังเก่าเป็นเจ้าเราสองที่มือนี้เป็นฤทธี ทางหาเจ้าฟ้าเราแถมคุณผมมาปุ่นป่องราช พรแก้วอาสิบประการวรสารตัวองค์อาจขึ้นสู่อาอัดเล่งโยมือนี่โพธิญาณนอฟาติจักกะเสวยเมือง พระบุญเฮืองขุมของภัยทนสลาดใจตามธรรมจำนำสัตว์ให้พ้น เมื่อนี้ดี ลื่นหลนประมาณหุรมันใจพองแผ่วเนรมิตผาสาทแก้วก่อแปงเมือง นา ของเฮืองทนสลานเสียงเกืออาจขุนเม่งเงินยวงเสียงเน่าเนืองขับขังสะพังพร้อม ฝูงหมู่เสนา เทวันดา มาเป็นบริวารแวดล้อม มานั่งอ้อมถูกหมูโยธาทั้งนาคานาคีกุดนาคทุกภาคพร้อมธรณีเมฆลาสีสาวเท้าเสือท่อนเท้าบราเมสวนบลำบวนวลลิทธิกาเอาแผ่นฟ้าขี่ต่างยาน กุมภากันดานยมมาลาจัตุโลกอาจองค์หลวง ทางควงโบ รบุหมเจ้าฟ้าติจักกากลัวสิ่งทั้งหลาย จึงใหญ่ยังพระพรลงมาคุมลงมาตุ่มหมู่ฝูงคน ให้หายกังวลและเดือดร้อนพยาธิขอนภายไป ทั้งภายในและภายนอกแดนดาวขอกิเลสพะเลสี สิทธิเดชจบศาสตร์เพศอาคมนิยมประสิทธิ์ประสาทพรแก้วอาจดวงดี มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันชอบประกอบด้วยเลิกงามยามดี เป็นวันสี สินที่ชัยมงคลอันดีเลกอเนกสวัสดีแท้ดีลี ว่าบัดนี้ฝูงข้าน้อยใจซื่นซอยยินสะอ่อน ขออมอ่านอวยพรให้แก่เจ้านาคผู้ทรงคุณค่ามากข้าน้อยหากเราขอวอน คุณอนุสรณ์สามสิ่งคือรัตนตรัยแก้วกิ่งดวงดีกับทั้งคุณประเสริฐสีทุกแห่งทุกแหล่งลาสวงสวรรค์จงลงมาเสกสรรเป็นพระพร คืออายุวันนาสุขาปลาอโลคายาอธิปติคุณสารสมบัติทุกเยื่องขอเดชะอานุภาพกะเดืองธรณี ดังแสงสุริยส่องสว่างโลก หายทุกโศกสวัสดีใจยตุภวังใจยมังคลัง จงเป็นใจยมงคลอันเว้นยิ่งทวนทุกสิ่งบริบูรณ์นันเทิน <laughs> ยังสั่นละครับพี่น้องอ่ะซ้อมไป เอาจังสั่นละเด้อมือนี้เด้อพอกันไหมเนาะในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้แน่ <laughs> เอาละครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ